SailorB
หากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิก เพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้เห็นเจหยิน หญิงสาวตุ้ยนุ้ยวัย 30 ผู้ซึ่งมีน้ำหนักตัวมากกว่า 100 โล เธอทำงานกับแม่ที่ศูนย์รับฝากเด็กในฐานะเชฟและพี่เลี้ยง ขณะที่เราเด็กๆก็มักจะพากันล้อเลียนรูปร่างของเจหยิน ว่าเธอเป็นคุณนายไดโนเสาร์อยู่เสมอ อย่างที่สาวอ้วนก็รับมือโดยการไม่ถือสาอะไร เพราะความสุขเดียวที่เธอมีคือการได้ทำอาหารให้กับทุกคน และกินมันด้วยความอร่อยอร่อย แต่ถึงอย่างไรด้วยรูปร่างน้ำหนักเกินที่ดูจะน่าเป็นห่วง ก็ทำให้แม่เริ่มคะยั้นคะยอให้เจียหยิน หาวิธีลดอย่างที่เธอเองก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก จนกระทั่งวันหนึ่ง เจียหยินได้เปิดประตูอพาร์ตเมนต์เพื่อมารับพัสดุ และได้พบเจอกับเซี่ยวหวู่ชายหนุ่มพนักงานส่งของอายุไล่เลี่ยกันที่ก็ดูจะน่าดึงดูดอยู่ไม่น้อย ซึ่งสาวอ้วนก็ได้แต่เจียมเนื้อเจียมตัว และเฝ้ามองเขาเพียงผ่านไปอย่างเขินอายก็เท่านั้น ไม่นานแม่ที่คอยดูแลตัวเองมาเสมอ ก็ชักจะทนไม่ไหวเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของลูกสาว แม่จึงได้ถือวิสาสะสมัครคอร์สลดน้ำหนักของคลินิกเสริมความงามชื่อดัง ตามใบปลิวที่แจกไปว่อนเมือง และพูดเชิงบังคับให้เจียหยินต้องทำตามที่เธอสั่ง จนสุดท้ายสาวอ้วนก็ต้องยอมทำตามคำขอนี้ เพื่อตัดความรำคาญอย่างที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก จากนั้นการเข้าร่วมโปรแกรมคุมอาหารออกกำลังกาย และวัดค่าไขมันต่างๆ ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งเพียงแค่วันแรกเจหยินก็รู้สึกเหนื่อยหน่าย หมดแรงและไม่มีกำลังใจจะสู้ต่อ แต่ถึงอย่างไรทางฝั่งของแม่ก็ยังคงพูดกดดัน ให้ลูกสาวพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ ถึงต่อให้เจียหยินจะไม่อยากทำสิ่งนี้เลยก็ตาม ระหว่างนั้นเจียหยินก็ได้ล่วงรู้ความลับของเซียวหยู เด็กชายที่ศูนย์รับเลี้ยงคนหนึ่ง ที่ก็ได้แอบนำชุดเจ้าหญิงของเด็กสาวมาสวมใส่ชื่นชมตัวเองในห้องน้ำแต่แล้วจังหวะเดียวกัน แม่ของเขาก็ได้โผล่มารับลูกอย่างไม่บอกไม่กล่าว เจียหยินที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้ช่วยปิดบังเรื่องนี้ให้ ก่อนที่เธอเองจะได้รับรู้มาจากปากของเด็กชาย ว่าเขาชอบความสวยงามมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ซึ่งเมื่อพ่อกับแม่ได้รับรู้พวกเขาก็ดันคิดว่าเซียวหยูน่าจะป่วย จึงได้พาลูกชายเพียงคนเดียวไปรักษากับหมออยู่หลายที่ แต่ถึงอย่างไรมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย และเพื่อไม่อยากให้พ่อแม่ต้องผิดหวัง เซียวหยูจึงได้หยุดการกระทำนี้ลงต่อหน้าคนอื่น แล้วเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับเพียงลำพัง อย่างที่เจียหยินก็รับรู้และเข้าอกเข้าใจถึงความแตกต่าง ที่เธอเองก็เผชิญมาอยู่เสมอด้วยเช่นกัน แต่แล้วในเย็นของวันเดียวกัน ระหว่างที่เจียหยินกำลังเดินเข้าห้องอพาร์ตเมนต์ของตัวเองเหมือนอย่างทุกครั้ง จู่ๆลุงข้างบ้านที่เดินตามหลังขึ้นมา ก็ได้เริ่มกล่าวแซวในรูปร่างของเธอ ก่อนที่เขาจะโอบกอดลวนลามสาวอ้วนจากข้างหลังด้วยท่าทางหมั่นเคี้ยว ขณะที่เจียหยินก็หวาดกลัว และสะบัดสู้จนเผลอผลักลุงคนนั้นตกบันไดสลบไปท่ามกลางสายตาของหนุ่มส่งของที่ก็ได้ผ่านมาเห็นเหตุการณ์นี้เข้าพอดี ทำให้พวกเขาจึงเร่งแจ้งรถพยาบาลมารับตัวของลุงไปรักษาต่อแต่มันก็หนีไม่พ้นสายตาของผู้คนที่อยากรู้อยากเห็นมากมายรวมไปถึงป้าข้างบ้านเมียของลุงที่ก็ได้เข้ามาด่าทอเจียหยินด้วยท่าทางโกรธเคืองขณะที่หญิงสาวก็พยายามจะเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ได้ฟังแต่ถึงอย่างไรก็ไม่มีใครเชื่อด้วยรูปร่างของเจียหยินที่ไม่น่าดึงดูดแถมลุงก็แก่เกินกว่าที่จะทำเรื่องแบบนั้นได้ทำให้ทั้งสองเริ่มถกเถียงกันไปมาจังหวะเดียวกันเซี่ยววูหนุ่มส่งของก็ได้เข้ามาช่วยเป็นพยานให้กับเจียหยินจนสุดท้ายเธอก็รอดคำครหานี้ออกมาได้ในที่สุดหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้สองหนุ่มสาวก็ได้เริ่มทำความรู้จักกันมากขึ้นซึ่งเซียวหวูก็ได้เล่าบอกว่าเขาก็เคยเป็นหนุ่มอ้วนมาก่อนเหมือนกันแต่ด้วยงานส่งของที่ต้องคอยเดินขึ้นลงบันไดอยู่ทั้งวันก็ทำให้เขามีปัญหาเรื่องข้อเข่าจนต้องลดหุ่นก่อนที่ชายหนุ่มจะหันไปให้กำลังใจเจียหยินถึงการที่เขาเข้าใจความรู้สึกของการถูกรังแกเป็นอย่างดีและเพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศอันตึงเครียดเซียวหวูจึงได้ชักชวนให้เจียหยินออกไปนั่งรถส่งของเล่นกับเขาอย่างที่หญิงสาวก็ยินดีและไม่เคยได้รับการกระทำแบบนี้จากใครมาก่อนส่งผลให้เพียงไม่นานทั้งสองก็เริ่มสนิทและไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นแต่ถึงอย่างไรด้วยความเป็นสาวอ้วนก็ทำให้เจียหยินยังคงรู้สึกเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่เสมอขณะที่ชายหนุ่มก็ปฏิบัติกับเธอเป็นอย่างดีทำให้สิ่งนี้ได้จุดประกายไฟให้กับเจียหยินในการที่จะหันมาลดหุ่นไปอีกด้วยระหว่างที่แม่ของเสี่ยวหยูเด็กชายที่ชอบความสวยงามได้พาลูกชายมาฝากเลี้ยงพิเศษกับเจียหยินด้วยเหตุผลที่เธอจะต้องไปติดต่อธุรกิจชั่วคราวแถมก็อาจจะไม่มีเวลามาทันงานกิจกรรมการแสดงความสามารถของลูกที่ศูนย์รับเลี้ยงซึ่งมันก็จะจัดขึ้นอีกเพียงไม่กี่วันอย่างที่เสี่ยวหยูก็รับรู้ด้วยความชินชาและดูเหมือนมันจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เด็กชายจะถูกทอดทิ้งแบบนี้อยู่เสมอทำให้เจียหยินจึงเสนอไอเดียที่จะให้เสี่ยวหยูได้เข้าร่วมการแสดงในครั้งนี้โดยการเต้นโชว์และแต่งตัวเป็นสาวเพื่อสร้างความมั่นใจในการที่จะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่โดยที่ระหว่างนั้นความสัมพันธ์ของสาวอ้วนกับหนุ่มส่งของก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้สวยจากการที่เขาได้สร้างความมั่นใจให้กับเจียหยินได้มีความสุขกับการได้เป็นตัวของตัวเองแต่เมื่อถึงวันประมวลผลร่างกายของคลินิกลดน้ำหนักหญิงสาวที่มีความสุขก็กินจนลืมวินัยทำให้เธอแทบไม่มีความเปลี่ยนแปลงเท่าที่ควรก่อนจะได้รับข้อเสนอจากโค้ชให้ได้ลองลดด้วยวิธีทางการแพทย์โดยการผ่าตัดเย็บกระเพาะแทนน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าท่ามกลางความประหม่าของสาวอ้วนที่ก็กลับมากลัวความรู้สึกของการได้เป็นตัวเองอีกครั้งเพราะคนรอบข้างมักแสดงออกว่าเธอทำอะไรผิดอยู่ตลอดเวลาแต่ถึงอย่างไรเจียหยินก็ยังไม่ได้ตัดสินใจและหันมาเคร่งเครียดกับการควบคุมการกินของตัวเองหนักขึ้นกว่าเดิมซึ่งมันก็ส่งผลให้สภาพร่างกายของเธอที่ปรับไม่ทันต้องทรุดโทรมและไม่มีความสุขมีหนำซ้ำแม่ที่คิดว่าเจียหยินทำดีอยู่แล้วก็ไม่เคยแสดงออกถึงความเป็นห่วงเป็นใยลูกแต่อย่างใดแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีโชคดีอยู่บ้างเพราะเจียหยินยังคงมีเซี่ยวหวู่ชายหนุ่มที่คอยเป็นพลังบวกอยู่ไม่ห่างเขามักเข้ามาชิมอาหารฝีมือเจียหยินด้วยท่าทางอร่อยพร้อมกับคำพูดให้กำลังใจเกี่ยวกับการยอมรับในตัวตนของเธอโดยที่เซี่ยวหวู่ก็มั่นใจว่าสักวันเจียหยินจะต้องมีความสุขกับสิ่งที่เธอเลือกแน่นอนท่ามกลางความปลื้มปริ่มที่สาวอ้วนเองก็คาดหวังจะได้รับกำลังใจนี้จากใครสักคนด้วยเหมือนกันแต่หลังจากที่ชายหนุ่มได้ขอตัวกลับไปเขาก็ได้ลืมบัตรพนักงานทิ้งเอาไว้ ทำให้เจียหยินจึงได้เร่งตามเขาไปก่อนจะต้องตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นเมื่อภาพที่อยู่ตรงหน้าคือชายหนุ่มที่คอยให้กำลังใจเรื่องการยอมรับตัวเองแก่เธอมาโดยตลอดกำลังล้วงคอขย้อนอาหารที่เพิ่งกินเข้าไปออกมาจนหมดจากการที่เซียววูเองก็เป็นโรคข้างผอมและใช้วิธีนี้ในการลดน้ำหนักมาโดยตลอดอย่างที่ชายหนุ่มก็ต้องรีบเดินจากไปด้วยความตกใจท่ามกลางสายตาชวนผิดหวังที่เจียหยินก็แทบทำตัวไม่ถูกกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เซียววูได้เริ่มตีตัวออกห่างด้วยความละอายใจและไม่กล้าสู้หน้ากับเจียหยินในสิ่งที่ทำลงไปได้อีกไม่นานก็ถึงวันงานกิจกรรมของศูนย์รับเลี้ยงทำให้เห็นว่าเซียวยูได้แต่งหญิงขึ้นแสดงโชว์ตามที่ได้รับเสนอจากเจียหยินท่ามกลางสายตาชวนประหลาดใจของเหล่าผู้ปกครองมากมายอย่างที่แม่ของเจียหยินก็พยายามจะหยุดโชว์นี้ไว้แต่ด้วยความเหลืออดเหลือทนของสาวอ้วนที่เห็นว่าความแตกต่างไม่ใช่เรื่องที่ผิดเธอจึงได้เข้าไปต่อต้านแม่และเริ่มถกเถียงกันอยู่ด้านหลังของเวทีซึ่งจังหวะเดียวกันแม่ของเด็กชายก็ได้โผล่มาเซอร์ไพรส์เพื่อดูการแสดงของลูกขณะที่เสี่ยวยูก็ฮึดสู้แสดงโชว์ต่อไปแต่แล้วจู่ๆแม่ที่รับไม่ได้ก็เร่งไปดึงลูกชายลากลงจากเวทีก่อนที่จะพาเขาออกไปด้วยความโกรธเคืองปนอับอายเป็นอย่างมากทำให้หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ฟ้าก็เหมือนจะถล่มเข้าหาสาวอ้วนผู้แตกต่างเธอไม่เหลือกำลังใจจากใครหรือคนที่พอจะเชื่อมั่นได้อีกต่อไปแล้วแถมสังคมก็เหมือนจะคอยบีบบังคับให้คนที่แตกต่างกลายเป็นตัวประหลาดโดยสิ้นเชิงซึ่งมันก็ทำให้เจียหยินได้ตกผลึกว่าเธอเองคงไม่เหลือพื้นที่ให้ได้มีความสุขในแบบที่ตัวเองเป็นได้อีกต่อไปทำให้สุดท้ายสาวอ้วนก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้ารับการผ่าตัดกระเพาะของตัวเองเพื่อประชดชีวิตที่เหลวแหลกให้เป็นที่ยอมรับของสังคมไปในที่สุดแต่หลังจากนั้นเพียงไม่นานร่างกายของหญิงสาวก็ทรุดโทรมหนักขึ้นกว่าเดิมมีหนำซ้ำผลกระทบข้างเคียงที่ได้กลับมาคือการไม่สามารถรับรู้รสชาติของอาหารได้เหมือนเดิมอีกต่อไปและก็นับได้ว่ามันเป็นเพียงความสุขเดียวที่เหลืออยู่แต่ในตอนนี้ไม่เหลืออะไรให้ได้สัมผัสถึงอีกต่อไปแล้วทำให้เจียหยินเริ่มสติแตกและหวนนึกถึงการถูกรังแกดูถูกเหยียดหยามจากคนรอบข้างมาโดยตลอดเธอดื่มอย่างหนักเพื่อย้อมใจก่อนที่ความเมามายจะพาเธอไปยังคลินิกเสริมความงามในยามค่ำคืนและตัดสินใจลงมือทำลายมันอย่างที่ในหัวของเธอก็ได้ต่อสู้กับความคิดที่ว่าจะต้องเป็นคนสวยและหุ่นดีถึงจะได้เป็นที่ยอมรับของสังคมซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่คอยกัดกินเธอมาโดยตลอดก่อนที่ภาพทุกอย่างจะดับไป เช้าวันถัดมาแม่ที่ได้รับรู้การแจ้งข่าวจากเจ้าหน้าที่ก็เร่งมาตามตัวของลูกสาวที่คลินิกด้วยความเป็นห่วงซึ่งก็เผยให้เห็นสภาพของเจียหยินที่ฟกช้ำจากการทำลายข้าวของอย่างเสียสติไปเมื่อคืนเธอกล่าวกับแม่ทั้งน้ำตาด้วยคำตัดพ้อที่ตัวเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อใครได้ถึงต่อจะให้พยายามทุกวิถีทางมาแล้วก็ตามมันเป็นคำพูดที่ทำให้แม่ได้ฉุดคิดจนต้องดึงลูกสาวเข้ามากอดพร้อมกับคำขอโทษด้วยความรู้สึกผิดเป็นอย่างมากในการที่เธอมัวแต่สนใจกับเรื่องภาพลักษณ์มากกว่าความสุขและตัวตนที่แท้จริงของลูกและเมื่อทุกอย่างได้คลี่คลายเจหยินก็ได้เป็นอิสระทางความคิดมากขึ้นเธอได้มีมุมมองที่เข้าใจโลกแตกต่างไปจากเดิมและได้เห็นว่าธรรมชาติของมนุษย์ต่อให้จะรูปร่างดีเป็นที่ยอมรับของสังคมก็ต้องมีสักเรื่องให้คนไม่พอใจเราได้อยู่ดีทางฝั่งของเซี่ยวหูที่ก็รู้สึกผิดจึงได้เข้ามาขอโทษและง้อขอคืนดีกับเจียหยินทำให้เพียงไม่นานทั้งสองก็ได้กลับมาสนิทสนมกันอีกครั้ง จากนั้นภาพก็เผยให้เห็นเสี่ยวหยูเด็กชายหัวใจฟุ้งฟริ้งที่ก็กำลังจะถูกพ่อแม่พาย้ายไปอยู่ที่อื่นด้วยรถส่วนตัวของพวกเขา ซึ่งจังหวะที่กำลังง่วนอยู่กับการขนของขึ้นรถกันอยู่นั้น เจียหยินก็ได้ฝากให้เสี่ยวหวูได้แอบไปส่งกล่องของขวัญบางอย่างให้กับเสี่ยวหยูและเมื่อเด็กชายได้มีโอกาสเปิดมันขึ้นมาดู ก็เผยให้เห็นวิกผมที่เขาเคยใส่เต้นแสดงโชว์เมื่อครั้งก่อน ขณะที่เจียหยินก็ได้นั่งรถประกบคู่อยู่ข้างๆกัน ก่อนที่เธอกับเสี่ยวหวูจะได้ส่งสัญญาณเป็นกำลังใจให้เด็กชายตัวน้อย ในการอย่าลืมที่จะได้มีความสุขกับการเติบโตในแบบที่ตัวเองเป็น เหมือนอย่างที่พี่สาวตุยนุ้ยคนนี้ก็สามารถปลดล็อกความรู้สึกทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องคอยเอาความสุขของตัวเองไปไว้ที่คนอื่นอีกต่อไป ก่อนที่หนังของเราจะตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ